สวัสดีครับพ่อปู่โชคครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อปู่เนาะ วันนี้ลูกหลานก็มีโอกาสได้มาแสดงมุทิตาจิต โดยการทำสู่ขวัญบายศรีสู่ขวัญให้ปู่มีอายุวันนะสุขภาละอยู่กับลูกกับหลานนานๆอยากจะให้พ่อท่านให้โอวาทกับลูกกับหลานหน่อยสักหน่อยเอาพ่อให้สัก5 นาทีก็ได้เอาพ่อ
ขออนุโมทนาขอขอบคุณขอบใจบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ เดินทางมาร่วมแสดงมุทิตาจิตมา ให้กำลังจิตกำลังใจ อาตมาในวัน นี้วันครบรอบอายุ 53 ปีก็ขอ ให้ สิ่งที่ญาติโยมได้แสดงออกคือน้ำจิตน้ำใจนี้ นะ จะดลบันดาลให้ทุกคนทุกท่านนั้น เปี่ยมล้น ด้วยเมตตากรุณามุทิตา และอุเบกขาด้วยพรหมวิหารทั้งสี่ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดอภิบาลคุ้มครองให้ญาติโยมทุกคนที่ได้เดินทางมาร่วมแสดงมุทิตาจิตขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาไม่ขาดสายคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมปรารถนาขอให้ทุกคนอย่าอดอย่าอยากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ทีนี้อยากจะถามปู่สิริองค์ปู่พญานาคมีชื่อปู่อะไรนะครับ
มีปู่เก้าแล้วก็ปู่นาคดำ
โอ้ปู่เก้ากับปู่นาคดำเนาะ
และอีกสองต้นนั้นลืมแล้ว
โอ้พอดีครับตรงนี้วัดของปู่เรานี่อยู่ตรงไหนเนาะบอกพี่น้องหน่อยเผื่อจะมากราบสักการะบูชาองค์ปู่
อ๋อก็ตั้งอยู่ที่บ้านดงยอหมู่ 6นะบ้านเลขที่ก็310ตำบลคำกว้างอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร นะก็ไม่ใกล้ไม่ไกล ก็เป็นที่ สถานปฏิบัติธรรม นะก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกคนแวะเวียนมาปฏิบัติธรรมมาถือศีลแล้วก็มาบำเพ็ญภาวนาได้นะ ก็สถานที่นี้ก็ สร้างมาเมื่อปี 2542 นี่รวมแล้วก็ประมาณ 20 ปีแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมแวะเวียนมาร่วมบุญร่วมกุศลกันทุกคนนะโยมนะขอเจริญพร
ครับ ครับถ้าเรามาจากจังหวัดอุดรธานีนี้เราต้องเข้าทางไหน
ก็มาทาง บ้าน พังกว้างใต้
โอ้ครับครับ
แล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆก็จะมี เขียนป้ายว่าบ้านดงยอก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลย้
โอ ครับครับหากพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอยากจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมหรืออยากจะมากราบสักการะปู่องค์ดำหรืออยากจะมาปรึกษาหารือหรือมาหาท่านหลวงปู่ก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ มาจากจังหวัดอุดรธานีเรามาเลี้ยวยูเทิร์นกลับที่บ้านพังกว้างใต้ นะเขามาก็เห็นว่าบ้านดงยอเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมาทั้งเต้าง้อย หรือว่ามาทางคุณก็เลี้ยวว่าบ้านดงยอนะพี่น้องเนาะเลี้ยวเข้ามาพี่น้องเกษียณ อยู่ในที่นะพี่น้องพ่อปู่เผื่อบางลูกศิษย์ลูกหาบางท่านดูอยู่อยากจะติดต่อปู่หรืออยากจะทำอะไรนี่ปู่มีหมายเลขโทรศัพท์พอที่จะให้ลูกหลานเผื่อมาไม่ถูกอ่ะพ่อ
อ๋อ ก็ 099 444 5926 เนี่ยโทรมาติดต่อ
พี่น้องติดต่อได้เนาะพ่ออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่ง
099 444 5926
ครับพี่น้องต้องไปกันได้เห็นแล้วเนาะว่ามื้อนี้ปู่นาคได้มาท่านวิธีบายศรีสุขวัญในพ่อเพิ่นพ่อปู่โชคเนาะซึ่งเคยรู้จักกันสมัยตะกี้โดนแล้วสมัยพ่อเพิ่นยังเป็นบวชเป็นฤาษีอยู่ บวชเป็นฤาษีอยู่ตอนนี้เพิ่นก็ได้สลัดคราบของฤาษีเข้ามานุ่งห่มผ้ากาสาวพัส เป็นเชื้อสายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาเต็มตัวแล้วพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อใครอยากจะเข้ามากราบสักการะหรือมีเรื่องอะไรมาปรึกษาหารือท่านได้ก็มาที่ สำนักธุดงค์ สุทธิยาโนเนาะสำนักปฏิบัติธรรมสุทธิยาโนของหลวงปู่โชคได้พี่น้องเด้อเข้ามาบ่ถึกบอกว่าบ้านดงยอตำบลพังกว้างใต้อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีสำนีพี่น้องโอ้ยมันจะไปตั้งแต่สกอุดรธานีเจ้าของสกลนครเด้อพี่น้องเด้อปู่นาคเป้าหลง ตำบลพังบ้านดงยอตำบลพังกว้างใต้อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อแวะมาได้นะครับนี่ยังกลับมาปรึกษาหารือปู่เขาได้เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ปู่นาคขอจบมาเพียงที่นี้ขอมีพี่น้องกองฝ่ายทั้งหลายจงมีอายุวันนาสุขาภาระปฏิภาณธนสารสมบัติส่วนเรื่องตัวเลขแล้วพี่น้องเกษียณในคลิปเด้อถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อเอา แค่นี้งั้นไปต่อ
3 2 1
อ่ะพี่น้องป้องไปหลังจากที่ปู่นาคไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ ให้ทางด้าน ปู่พระอาจารย์สิทธิโชคสุทธิยาโน เจ้าสำนักปฏิบัติธรรม สุทธิยาโนแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ปู่นาคบอกเลยว่าท้ายคลิป ปู่นาคจะบอกตัวเลข บอกตัวเบอร์พี่น้องป้องไป ซึ่งปู่นาคเว้าความฝันให้พี่น้องฟังก่อน ฝันเมื่อนั้นครับหลังจากที่กลับมาจาก บ้านวัดอหย่างเรา ตาเซ ตาเซตาจันเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคฝันว่า รถปู่นาคและรถตู้คันเก่าเนี่ย ลงไปในตุ่มแต่ว่ามีควายลากขึ้นสองตัวพี่น้อง ควายขนาบซ้ายขวา ลากรถปู่นาคขึ้นไปทั้งสององค์โดยที่มีแม่คู่และกับผู้ใดแน่อยู่ในหันอยู่ในรถห้องปู่นาคตกใจเฮ็ดจังได๋สิซอยเอารถแม่คู่ขึ้นได้จังได๋ขึ้นได้ใช่ปะ ปู่ว่ามันวนเวียนปวนเปลี่ยนอยู่นำตัวใกล้ๆปู่เนี่ยเลข คืองวดก่อนเห็นบ่ ปู่นาคบอกว่าปู่นาคฝันว่าได้ล้างรถตู้เห็นบ่ เขาเอาแฟบไปใส่ มันก็ออกเต็มๆ 086 เพียงแต่แค่มันเป็น 068 เนาะ งวดนี้ปู่นาคฝันเลยว่าควายสองตัวนี่ต้องเอาควายนำหน้าก่อน
ควายนำหน้าครับ
ควาย ผู้ลางคนว่าควายตีเป็น 4 ที่พอ มันก็ 42 ก็ได้
ครับ
แต่ว่าบัดนี้เลขรถปู่นาคมันเหลืออยู่ตัวเดียวที่มันบ่ทันได้ออก คือเลข 9 พี่น้อง คือเลข 9
ครับ
บัดนี้ปู่นาคก็เลยว่าเลข 6 กับเลข 9 มันเป็นตัวเดียวกัน อาจจะเป็น 426 หรือ 429
ตัวนี้
หรือไม่งั้นก็ 249 246
ตัวนี้แหละ
มันสิอยู่นี่ ปู่นาคคิดไว้เด้อ เพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องป้องปายไปพิจารณายำให้แหลกแตกให้ถี่ว่าสิ่งที่ปู่นาคเว้ามานี่ มันแม่นบ่ มื้อนี้ถือโอกาสมาบอกพี่บอกน้องอยู่ทางไกลนะว่ามื้อนี้ปู่นาคมาบอกตัวเลขให้พี่น้องป้องปาย เพิ่มแต่ไม่เพิ่ม ฟังคักๆ เด้อพี่น้อง เพิ่มแต่ไม่เพิ่ม
ครับ
เพราะฝันว่าเอาควายนี่ลากรถตู้คันเนี่ย รถมันจมน้ำเด้ มันเป๋หน้าเป๋หลังไป มันขึ้นบ่ได้ เอาควายลากขึ้นไป ควายก็สองตัว ควายก็ตีเป็น 4
ครับ
รถอยู่ในหั้นก็ 9 บัดนี้แม่ครูอยู่ในรถหั้นก็เป็น 4 คือเก่า
ครับ
นะ เลขมันขาดเลขตัวเดียว เป็น 9 เนี่ย เพราะฉะนั้นปู่นาคก็เลยตีใส่ว่า 249 246 เข้าน่ะ มันก็อยู่ในสามตัวเนี่ย เพียงแต่แค่ว่าเลข 9 กับเลข 6 ไอ้บอกว่าหนึ่งปู่นาคบอก 39 ใช่ไหม มันออก 36 นั่นล่ะ พี่น้องป้องปายพิจารณาเบิ่งเด้อ เอา ยำให้แหลกแตกให้ถี่ ก็ขอให้พี่น้องป้องปายทั้งหลาย ทุกๆ ช่องกันแล้วกันเนาะ ทุกๆ ช่องกันแล้วกันที่มาถ่ายทำปู่นาคมื้อนี้ ก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีชัย ถืกหวยรวยเงินทอง งวดประจำวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2565 เด้อ เลขปู่นาคปล่อยไปแล้วคือล่าง 17 บน 426 429 ให้ไปตีสลับกันอยู่ซี่ล่ะ 249 246 จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้า ขอ
นะครับ สำหรับของทางปู่นาคปล่อยตัวนี้เป็น 426 429 เอา 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน ให้พี่น้องพิจารณากันเอาเด้อ กับทุกช่อง ว่าจะเป็นช่องยายอ้อยพารวย บ้านเฮาพาโชค บ้านเฮา 94 ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับสามช่อง เอา จังไดก็ขอฝากพี่ฝากน้องสำหรับตัวเลขตัวนี้นะครับ ตัวเลขของปู่นาคอีกตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ตัวนี้สงสัยสิไปเป็นทางตัวล่างล่ะพี่น้อง 1771 อันนี้อย่าประมาทกัน เม็ดเดียวไม่กลับก็ได้ 17 เนี่ยไม่กลับก็ได้ของปู่นาคปล่อย ปู่นาคบอกว่าปู่นาคบ่ซื้อเลขตัวนี้ เพราะย้านมันบ่ออก ให้ผู้อื่นซื้อนะครับ
ของแม่บ่มีเน็ต
จังใดก็ขออำลาพาจากกันไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
โอ้ บ่ได้เด้อแม่เด้อ แม่